สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมเนี่ย DARKHEART เขาบอกก่อนนะครับผมว่าช่วงนี้ไม่มีคลิปลงนะครับนะ ไม่ใช่อะไรเนี่ยผมแต่ผมกำลังตัดคลิปใหญ่อยู่นั่นเองนะครับนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ได้ลงอีกประมาณ 2 วันนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะหรือไม่ก็ผมอาจจะลงคลิป วันคิดว่าคลิปนะครับผมน่าจะได้ลงประมาณวันศุกร์นะครับผมนะมันเป็นคลิปที่ผมตัดนะครับผม เลยนะครับนะแล้วมันก็จะเป็นในส่วนของคลิป top 10 อนิเมะที่ผมชอบที่สุดนั่นเองนะครับนะก็ จะลงทางช่อง DBZ DARKHEART นะครับผมหรือช่อง DARKHEART นั่นเองนะครับนะแล้วก็ช่อง ANIMETIMEZX ด้วยนะครับนะถ้าเกิดใครไม่รู้ว่า ANIMETIMEZX คืออะไรนะครับผมนะคิดว่าน่าจะมีคนที่ไม่รู้จักช่องนี้เยอะเลยแหละนะครับผมก็คือจะเป็นช่องอีกช่องหนึ่งของผมนะครับผมนะเป็นช่องอนิเมะนะครับผมแล้วก็ ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะก็เลิกลงคลิปนะครับผมนะไปช่วงหนึ่งเนาะผมก็บอกว่าผมขี้เกียจทำคลิปในช่อง ANIMETIMEZX เพราะว่ามันทำเนี่ย คลิปมันทำนานนะครับผมนะฉะนั้นก็ ช่อง ANIMETIMEZX เนี่ยไม่มีตารางเลยนะครับผมก็คืออาจจะแบบเดือนหนึ่งลงครั้งหนึ่งหรืออาจจะแบบลง 2 วันติดต่อกันเลยก็ได้นะครับผมนะแต่ก็ ถ้าเกิดใครที่ชอบอนิเมะนะครับผมนะก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะผมตรง description นะครับนะแล้วก็ตรงคอมเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับนะก็โอเคนะผมมาบอกแค่นี้แหละนะครับนะส่วนนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ